สิบสองปี
สิบเอ็ด สิบสอง สิบเอ็ดกำลังจะสิบสองปีก็
ไหนซีดีกูไปไหนวะ เมื่อกี้กูวางไว้นี่เอาเงี้ย
คือตอนนี้คือต้องบอกก่อนว่าอาการตอนนี้สมองไปแล้วเพราะเนื่องจากเดินทางมาถึงเมื่อวาน นะฮะก็ ประทับใจมากนะฮะก็ไม่คิดว่าทุกคนจะจัดกันที่แบบไฮโซขนาดนี้จริงๆส้มตำถูกๆก็ได้นะจริงๆแล้วพี่ก็โอเค ขอบคุณสำหรับสไลด์สำหรับเกมจริงๆหลายๆคนที่มาในวันนี้ก็คงอีกไม่นานก็จะปีใหม่แล้วคงต้องเดินทางกลับบ้านกันแล้วใช่ไหมฮะขอให้ มีความสุขมากๆนะฮะแล้วก็ขอบคุณที่ทำให้โลกใบนี้ไม่ได้ทำสำหรับเราเองทำให้รู้สึกว่าโลกใบนี้ไม่ได้มีดังอยู่แค่คนเดียวนะฮะไม่ว่าจะไปไหนก็ยังคงมีแฟนคลับอยู่รอบๆตลอดเวลาเพราะฉะนั้นก็ ก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าก็ไม่ได้มี ไม่ได้มีทุกคนก็ไม่ได้มีดังอยู่เหมือนกันก็ไม่ได้มีตัวเองอยู่ในโลกนี้คนเดียวนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็ จริงๆแล้วนอกจากแฟนคลับแล้วเนี่ยยังมีปีหน้านี้นี่มี ไม่ว่าจะเป็นท่าน จี เอ็ม แล้วก็โอ้เพื่อนรัก เอ อาร์ นะฮะ สองตำแหน่งก็มันจะเดินออกจาก Vivo Music Creation ไปแต่ว่าความรู้สึกก็ยังคงเหมือนเดิมนะฮะพี่และเพื่อนก็ยังคงอยู่เสมออาจจะไม่ได้เจอกันแต่มีอะไรก็ติดต่อสองคนนี้ได้ นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากในวันปีใหม่แล้วก็ แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตนะฮะ เงินทองไหลมาเทมาแล้วก็เอาเงินนั้นมาซื้อ เพลงอัลบั้มของพี่ต่อไป ก็ขอบคุณแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขที่สำคัญสุขภาพก็ต้องแข็งแรงด้วย นะครับก็ขออย่าให้แก่แล้วกันนะฮะ ที่สำคัญขอให้คงความวัยรุ่นไว้ตลอดเวลาแล้วก็ ขอให้มีความสุขทุกคนครับ Happy New Year แล้วก็ขอบคุณดังแฟนคลับทุกคนเลยนะฮะ หวังว่าปีหน้าเนี่ยคงจะไม่ได้มีแค่สามสิบกว่าคนใช่ไหม หวังว่าปีหน้าก็คงจะมีสัก ร้อยกว่าคน
ก็สำหรับพวกเรานะคะที่จะบอกวิดังคือ
ไม่ได้มา ไม่เป็นไรอ่ะ เอาเปลี่ยนคนพูดได้ไหม
ได้
พูดเล่นให้พูดให้พูดแหละ ชอบแกล้งนะฮะ
ก็สำหรับพวกเราใช่ไหมคะที่จะบอกวิดังเมื่อก่อนเราเป็นกลุ่มแยกกันเป็นกลุ่มแต่จากวันนี้ไปพวกเราจะเป็นกลุ่มเดียวเพื่อรักดังคนเดียว
ใครบอกวะ
พวกเราจะพวกเราจะไม่มีแบ่งแยกเป็นกลุ่มๆแล้ว
ทุกคนจะไปด้วยกัน
ก็เป็นกลุ่มเป็นก้อนกันไปนะฮะเออไม่ใช่ <laughs> ก็รวมตัวกันเป็นกลุ่มกลุ่มใหญ่ๆก็ดีฮะเวลาไปไหนมาไหนเราจะได้ไปได้ไปข่มแฟนคลับคนอื่นเขาได้ให้รู้ว่าแฟนคลับเราเนี่ย ไม่ไม่ธรรมดานะฮะแหมมาใจรักมาถึงมาจากต่างจังหวัดขนาดนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้
ถ้าไม่เลิศ
จริงๆหลายคนที่เขามาไม่ได้
ไม่เลิศไม่เชิดเป็นแฟนคลับดังไม่ได้นะฮะบอกให้
จริงๆที่บ้านอีเวนต์ตั้งแฟนคลับกันเป็นแก๊งเลยที่แบบผมเป็นหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
นะฮะ อืม
จบกันไปเรียนกันไปหรือทำงานอะไรมาไม่ได้ก็ส่งพี่มาอะไร
ก็หลังจากที่พี่มีของให้เราแล้วใช่ไหมคะ
ขอบคุณครับก็
เราก็มีของให้พี่เหมือนกัน
อืม อันนี้เป็น Twilight Show สัมภาษณ์เสร็จ อันนี้ รายการ Twilight Show นะฮะ Twilight Show ของเราก็ขอบคุณอาต่อยนะฮะสัมภาษณ์
ไม่ใช่เราอะ
ก็นี่ก็เป็นรูปนั่ง อ่านด้วย
อ่ะอ่านด้วยค่ะอ่าน
อ่านด้วยอ่านด้วย
อ่านมาให้ฟังแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเสีย
ด้วย
angle
อบอุ่นรู้ไหมที่ได้เป็น
เป็นคนของเธอวันก่อนโอเค อันนี้จากใครฮะเนี่ย
ทุกคน
คนรวมกันนะฮะขอบคุณมากแล้วก็ เพลงวันนี้ชื่อเพลงหมดข้ออ้างนะฮะเป็นเพลงที่ไม่เคยให้ใครที่ไหนมาก่อนแล้วก็น่าจะเป็นเพลงประจำกลุ่มเราได้ก็ขอเก็บไว้แล้วปีหน้าจะเอา backing track มาแจกให้ไปซ้อมร้องกัน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นะครับ ไป วันนี้ขอให้คนพักผ่อนวันนี้กระดึกแล้วไม่ควรจะกลับบ้านเดี๋ยวจะโดนปล้ำ
พี่ดังบอกพี่ดังจะโชว์ห้า
เจต้องระวังให้ดี
พี่ดังห้าเพลงห้าเพลง
ปล้ำเขาไม่เท่าไหร่แต่ว่า
อย่าให้เขาปั้ม
อย่าให้เขาปล้ำเอ้ยโดนปล้ำไม่เป็นไรหรอกอย่าไปปล้ำเขานะ
เดี๋ยวก่อนค่ะพี่ดังห้าเพลงที่สัญญาไว้ยังไม่โชว์เลย
ห้าเพลง
เมดเล่ปิดท้าย
มีมี backing track มาไหมอ่ะไม่มี backing track
เรามีคาราโอเกะค่ะทุกเพลง
มีคาราโอเกะให้ค่ะ
เอาเตะมันไม่เลิศอ่ะ
โอ้ คะ
สักอันเลย
สดร้องสด
เจ้าชู้ตัวปลอม ไม่ใช่ไหม
เนี่ย
หมดแล้ว
อ่ะเพลงอะไรดี
นะพี่ดัง
มีเพลงยี่เพลงเพลงอะไร
อ่ะขอเพลงนานเท่าที่เธอไม่เบื่อฮะ
ถ่ายรูปรวมไหมคะ
มีไหมพี่เจี๊ยบ
ถ่ายรูป ถ่ายรูปรวมหน่อย
ถ่ายรูปรวม